อายุสิบเจ็ดแบกความหวังของคนทั้งตำบล
มีเพื่อนฝรั่งมันมารับไปเที่ยวที่บ้านมันเปิดขวดเบียร์ที่มันต้มเองที่บ้านให้พิชิตกิน พิชิตเลยรู้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกว่าคนธรรมดาเนี่ยสามารถจะต้มเบียร์แดกเองที่บ้านได้ strategy ที่พิชิตวางไว้เนี่ยไม่ได้สนใจการเปลี่ยนกฎหมายเราเปลี่ยนคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนเปลี่ยน system อยู่ดี ต้มพันคนสังคมมันยังไม่ยอมรับต้มแสนคนยังไม่มีอะไรเปลี่ยนต้มล้านคนต้มทั้งแผ่นดิน
รีเพนท์วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
เมจิบาเกเรีย เซตโยเกิร์ตแอนด์ฟรุต สายการบินไทยเวียตเจ็ท take off แบบมีคน take care Drop Zone Thailand
ปัญหามันก็คือตอนที่พิชิตไปเรียนที่จอร์เจียเทคเนี่ย มันเกิดปัญหาบอกมันเกิดปัญหากับชีวิต record ของพิชิตเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ที่หนึ่งมาตลอด
อืม
มาจากพัทลุง จบเตรียมทหารขึ้นจปร โรงเรียนนายร้อยที่อเมริกาก็คือที่หนึ่งมาตลอด
ฮะ
แต่พอไปอยู่ที่จอร์เจียเทค มันไปเจอสิงสาราสัตว์ King of the King
King of the
ฝรั่งเศส
อ่าอ่า
บราซิล
อืม
จีน อินเดีย
Top of the top
Top of the top
อ่า
ไอเราคิดว่าเรามันเจ๋งแล้วอะ
อ่า
ไอ้เหี้ยไปอยู่ที่ส้นตีนมัน
<laughs>
เราเป็น เราเป็นคน
กลายเป็นบ้านๆไป
เราเป็นคนธรรมดา บ้านๆไป ทีนี้
อ๋อ
ไม่รู้จะทำยังไงบอกก็ เขียนไดอารี่ก็แล้วด่าตัวเองก็แล้วสัตว์ชิดมึงอะตัวปลอมไอ้เหี้ยใช่ป่ะ
เออเออ
แล้วมึง ที่หนึ่งมาได้ยังไง
อืม
เอาอีกสักยกสิวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ ทำทุกวิธีทางเพื่อจะกระตุ้นตัวเอง
ครับ
แต่มันไม่ work ก็บอกเขาเขาลงวิชาไหนแม่งก็ยังเป็น
ฮะ
B อยู่ดี อินเดียแม่งก็ A คือคนเก่งเพราะเรียนห้าสิบคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็
อ่า
A สักห้าคนที่เหลือสี่สิบห้าคนก็ B หมด
ซึ่งเราอะเลยห้าไปแล้วอะไม่ใช่ top ห้าแล้วอะ
ไม่ได้ top five ของเขาอะเราเราสู้เขาไม่ได้อะ
ซึ่งไม่ชิน
ไม่ชินเลยไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ชินไง
ยอมรับไม่ได้ก็ใช่ไหม
เออใช่ป่ะพี่ไม่ชิน
เขา เขาเขาคิดว่าตัวเองคือตัวปลอม สัตว์ตัวปลอมชัดๆ
อ่ะโทษตัวเองอยู่ตอนนั้น
ตัวตัวเองตัวตัวเองแต่ก็เลยเออเนาะหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนวิธีการในเมื่อแบบทุ่มสุดตัวแล้ว
ครับ
แต่มันไม่สามารถจะไปอยู่ใน top five ได้มันก็เลิกแม่งเลยสัตว์
ฮะจริงป่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาเลิกอ่านแม่งซะเลย
เลิกอ่านแม่งเลย
หมดเรื่อง
เลิกอ่านแม่งเลย
ในเมื่ออ่านเท่าไหร่
หนึ่งเขาบอกว่าไปเรียนก็ไปเรียนมี quiz ก็ทำ quiz มีสอบก็ไปสอบ
อ่าก็แค่นั้นแหละ
แล้วแม่งก็แล้วแม่งก็ B เหมือนเดิม
อ่า
แต่ถามว่า
เฮ้ยก็สบายขึ้นนี่หว่า
ก็สบายขึ้น แล้วเวลาที่เหลือนั่นแล้วพี่จะเวลาที่เหลือไปทำอะไรดี
พี่ไปทำอะไรฮะ
แต่มันพิชิตมองรอบๆว่าโอ้มันยังมีเรื่องที่น่าสนใจในโลกนี้อีกเยอะมากเลยคือลองดูว่า
อ่าฮะ
จบโทเนี่ยพี่จะอยู่อเมริกาหกปีแล้วไม่รู้เรื่องที่อะไรในสิ่งแวดล้อมของสังคมอเมริกันเลย
ครับ อ๋อไปโรงเรียนอย่างเดียวไปไปกลับกลับ
ไปโรงเรียนอย่างเดียวอ่านหนังสืออย่างเดียวไปไปกลับกลับอ่านแต่หนังสือทำแต่การบ้านไม่เคยรู้ว่าทุกอย่างมันมันประกอบรอบๆตัวเราเป็นยังไงก็เลยเริ่มมุ่งเข้าสู่ ของเรื่องของฝันจินตนาการสังคม เริ่มต้นจากจัดปาร์ตี้ก่อนเลยเหมือนที่บอมบอก
พูดง่ายๆสิ่งแวดล้อมพี่อ่ะพี่ไม่สนใจมานานแล้ว
สิ่งแวดล้อม ไม่สนใจเลยไม่เคยสนใจเลยไม่เคยสนใจเลยพอจัดปาร์ตี้มีคนเข้ามาหาเราเอ้ยรู้สึกว่าเราทำให้ทุกอย่างมันเกิดพลังอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มมีความ balance ในในชีวิตมากขึ้น
อ่าเขาเรียกว่า balance ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะตอนแรกมัน
balance ชีวิตได้ดีขึ้น
direct ไปทางหนึ่ง
direct ไปอย่างเดียว
นะ
แต่ก็โทษพี่ไม่ได้
อ่า
เพราะอย่าลืมว่า
ถือว่าพยายามได้ดีที่สุดแล้ว
พยายามที่ดีที่สุดแล้วแต่อย่าลืมว่าโอกาส window of opportunity เนี่ยก็คือช่องโอกาสกว่าเราจะได้ทุนเนี่ยมันเล็กมาก
อ่า
มันไม่มันไม่มีวิธีอื่นบอมที่เราจะสอดแทรกตัวเองเข้าไปในช่องแคบๆนั้นได้นอกจากว่าจะมุมานะขยันอย่างบ้าคลั่งอะไรเงี้ย
อ่าอืม
เพื่อจะทะลุช่องนั้นไปได้แต่เมื่อมึงทะลุไปเสร็จปั๊บเนี่ยมึงไม่สามารถจะใช้วิธีนั้นได้แล้ว
อืม
เพราะห้องมัน กว้างใหญ่โลกมันกว้างใหญ่เสียเหลือเกินที่มันต้องปรับ
อืม
mindset แล้วเพราะพี่ไม่ต้องแข่งกับใครแล้วไง
มัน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 ผมพี่พูดอย่างนี้ผมเห็นภาพอะไรหรือเปล่าฮะผมเห็นภาพนาฬิกาทรายมันเหมือนคนเยอะมากแล้วมันจะบีบลงมาจนเหลือเท่านี้แล้วพี่พยายามจะสู้เพื่อเป็นหนึ่งในเจ็ดอะแต่พี่ก็สู้มาจนถึงเป็นหนึ่งในเจ็ดแต่พอถึงพี่ทะลุมาถึงเจ็ดแล้วมาถึงโลกกว้างจริงที่ระดับด็อกเตอร์โลกมันกว้างมาก
โลกมันกว้างมาก
ไอ้ทรายตรงนี้มันกลับมาเยอะมาก
ถูกต้องแต่แต่แต่กว่าพี่จะทะลุรูเล็กๆของนาฬิกาทราย
คนเก่งเยอะมาก ไอ้ซอกนั้นอะใช่
พี่ mindset พี่ยัง ยังอยู่ยังติดยังติดกับอยู่ตรงนั้น
ยังอยู่ในนั้น โอเคโอเค
พอพิชิตหลุดพ้นออกไปเสร็จปั๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าศักยภาพในเรื่องของการจินตนาการ ของการ ความมี common sense เยอะแยะมากมายมันมันเหมือนกับว่าเส้นประสาทเส้นสมองด้านเนี้ยแม่งแบบเกือบเน่าอ่ะก็จะแม่เกือบเน่า
เออเกือบเกือบเกือบเยียวยาไม่ทันอ่ะ
เกือบ เกือบเยียวยาไม่ทันน่ะ
แล้วโชคดีนะพี่ จากหนอนหนังสือ
กลายเป็น party animal
<laughs> Party animal เป็นคนที่บ้าคลั่งปาร์ตี้ไปเลยเปิดโลกไปเลย
เปิดโลกไปเลย
ในเมื่ออ่านแล้วก็ยังบีอยู่
เออถูกต้องไงอ่านแล้วแล้ว
กูไปปาร์ตี้กูได้บีเหมือนเดิม
แล้วอ่านทำเหี้ยอะไร
อ่าสรุปว่าในมันสมองกูเนี่ย มันโอเคหมดแล้วพี่ไปปาร์ตี้พี่เจออะไรที่บ้านเพื่อนพี่
ก็ปาร์ตี้มันก็มีโอกาสได้พบปะ เจอเพื่อนๆมีเพื่อนฝรั่งมันมารับไปเที่ยวที่บ้านมันเปิดขวดเบียร์ที่มันต้มเองที่บ้านให้ไปชิดกินปีหนึ่งเก้าเก้าหกแอนดี้จอห์นสันชื่อมันแอนดี้จอห์นสันพี่ชิตเลยรู้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกว่าคนธรรมดาเนี่ยสามารถจะต้มเบียร์แดกเองที่บ้านได้
ชื่อชื่อเพื่อน อ้าวเห็นภาพ
เห็นภาพเพราะเข้าใจไหม เขาบอกว่าเป็นไปได้หนึ่งที่มันจะเป็นไปได้ทุกที่ในโลกใบนี้ possible somewhere possible everywhere ยกเว้นว่า
อ่า
time มันชิปเฉยๆมันเป็นไปได้บ้านเขาหนึ่งเก้าเก้าหกมันอาจจะเป็นไปได้ที่เมืองไทยในปี
เฉยๆสองพันหกเอออะไรอย่างงี้อ่ะอีกสิบปีอ่ะ
ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะแพร่กระจายไปทั่วโลกมันไม่เกี่ยวกับ if มันเกี่ยวกับเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
When
เวน
when when is gonna happen
ใช่
พี่ก็เลย
ก็เก็บภาพจำนั้นไว้มันพิชิตเรียนจบกลับมาปี สองพันสาม พิชิตกลับมาเสร็จปั๊บก็ บอกน้องชายแล้วก็เพื่อนๆ สนิท วันหนึ่งกูจะต้มเบียร์ให้มึงกิน
เฮ้ย
พูดไว้ปี สองพันสาม
พี่เริ่มต้มถังแรก
แต่เล่าต่อว่าตอนที่พูดวันนั้นเนี่ยภาพในหัวเนี่ยกะว่าจะต้มเบียร์สักตอนอายุห้าสิบห้า ตอนเกษียณแล้ว
อ่ากลับมาทำงานก่อนเดี๋ยวก็สักพักค่อยเกษียณเดี๋ยวก็ค่อยต้มกิน
ถูกต้องถูกต้องแต่ภาพที่คิดไว้ก็คือเหตุผลเดียวที่พิชิต กะว่าชีวิตนี้จะต้มเบียร์เพราะแม่งกลัวเหงา ถ้าพิชิตต้มเบียร์ได้
<laughs>
พวกมึงต้องแวะมาหากูบ้าง
เพราะว่าพวกมึงอยากกินเบียร์ <laughs>
พวกกูมีเบียร์ถูกต้องนั่นหมายพวกเพื่อนๆเตรียมทหารเจ็ดร้อยคนเนี่ย
เออ
มันมีงานเลี้ยงรุ่นมันไม่ชวนไอ้ชิดไม่ได้ชิดมีเบียร์นะมึงเพราะ เพราะพี่ไม่ได้อยู่กับมันไงก็ใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ
พี่ชิดไปใช้ชีวิต
อ่า
ต่างประเทศสิบเอ็ดปี
คือช่วงแรกอ่ะเราอยู่ด้วยกันกับเพื่อน
อยู่ด้วยกันสองปี
แต่สนิทกันทั้งมาทั้งรุ่นแหละถูกไหมพี่
ก็พอเห็นหน้าพอจะรู้จักสนิทมากเฉพาะบางคน
อ่า
แล้วทุกคนก็มันคงเติบโตในอาชีพรับราชการของมันตามสายงานของมันไปอะแต่เราประเภทแบบ
สายงาน อ่า
ลิเบโรแล้วอะเพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยมันเดินสายตรงแต่ไปชิดขอเดินทางอ้อมแต่ยังไงเจอที่ปลายทางไอ้เหี้ยพอเกษียณแล้วมันก็มีเหี้ยอะไรทำเลย
อ่าลิเบโรใช่ อ่า
เราไปชนแก้วกันอย่างเงี้ยก็คือกะว่าคิดไว้อย่างนั้น
<laughs> อ่า
แทนที่จะรออายุห้าสิบห้าเกษียณ เมื่อสิบสองปีที่แล้วพิชิตนั่งเล่นเน็ตร้านออนไลน์ อเมซอน ดอท คอม มันเสือกมีชุดคิดต้มเบียร์ขายออนไลน์
อ๋อหมายถึงสั่งซื้อออนไลน์ไอ้ชุดเนี้ย
ถูกต้องชุดเนี้ยพิชิตก็คลิกสั่ง
อืม
ชุดคิด
ครับ
ต้มเบียร์ออนไลน์ก็เลยถูกส่งมาจากอเมริกามาที่คอนโดที่ปากเกร็ด
นี่แถวนี้เองใกล้
ถูกต้อง นั่นคือปี สองพันสิบเอ็ด แต่ว่าเวลาพิชิตเขียนว่า CHIT BEER Establish สองพันสิบสองอ่ะจริงๆมันคือการโกหก
ๆอืม
คือต้มเบียร์เป็นเบียร์ถังแรก สองพันสิบสอง แต่จริงๆต้มเบียร์ครั้งแรก สองพันสิบเอ็ด ที่คอนโดฝั่งโน้น
มันต้องมีเขาเรียกว่า pilot ก่อนอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
สองถังแรกมันแดกไม่ได้
และแน่นอน <laughs> คือกี่ลิตรพี่ไอ้สองถังแรกไม่รู้ว่า
แปดลิตรแปดลิตรเอง
โอ้ยก็เยอะนะ
แปดลิตรไม่เยอะลิตรละขวดแปดขวดไม่เยอะ
อ่า
แต่คิดไม่ได้
แต่พูดง่ายๆกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้เลย
ทีนี้ทีนี้
และไอ้เครื่องนั้นยังเก็บอยู่ไหมหรือว่าต้มต่อจนได้
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้ทีนี้ปกติพี่ชินนะถ้าพูดอะไรนะ พูดออกมาแล้วเนี่ยทำหมด
นะ
แสดงว่าคิดไม่อย่างดีแล้ว
ฮะ
แต่ให้คำพูดเป็นนายเรา
อ่าเอามาเอามามัดเรา
เพราะเราเคารพเพราะเราเคารพคำพูดเสมอแต่คนบางคนไม่กล้าพูด เพราะกลัวจะทำไม่ได้แต่เราพูดเพื่อที่จะพาตัวเองไปทำ
ไปตรงนั้น
ตรงนั้นให้ได้เพราะเราพูดแล้วเรากล้าพูดเราต้องทำแสดงว่าพี่ชิดบอกว่าจะทำเบียร์ทำแล้วจะแดกไม่ได้จบปะ
อืม อืม
จบ แต่ว่าชุดคิดที่มันถูกส่งมาจากอเมริกาน่ะ มันมีอยู่สามชุด ผมเหมือนกับยิงโง่ๆไปแล้วสอง เหลืออีกหนึ่ง
อืม
อีกหนึ่งปีต่อมา <coughs> พิชิตได้บ้านที่เกาะเกร็ดสองพันสิบสองคือบ้านหลังนี้บ้านที่บอมกำลังนั่งอยู่อย่างเงี้ยบ้านหลังนี้
อ๋อนี่เหรอฮะฮะ เออ
ได้บ้านเสร็จปั๊บ ทำอะไรดี เหลือเบียร์อีกชุดหนึ่ง เอาชุดที่สามขึ้นเกาะมา แล้ว เราก็ ต้มเบียร์ที่นี่
ต้ม
เราเปิด ดื่มเบียร์ถังแรกที่รู้เลยว่าเป็นเบียร์แน่ๆแดกได้แน่ๆยี่สิบสามธันวาคมสองพันสิบสอง
<laughs> อ๋อก่อนคริสต์มาสคริสต์มาสใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่วันนั้นปีนั้นอากาศดีมาก ที่ยังจำได้ประมาณสักสิบแปดองศา
ฮะ
แล้วก็มีน้องๆสาวก ขึ้นมาเชิญมาเปิดเบียร์ถังแรก
อืม
ความเหี้ยของมันก็คือพอมันจิบเสร็จปั๊บ มันก็บอกว่าพี่ นี่ผมกำลังนั่งอยู่ในบาวาเรียเยอรมันใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อรสชาติมันไปขนาดนั้น
มันปากหมามันปากหวาน
อากาศอ๋อมันปากหวานมาโถ
มันปากหวานไอ้เหี้ยมันชมกู
อืม
พี่ชิก็หัวใจพองโตลอยขึ้นมา
อ๋อกูทำอร่อยแน่
ทำให้น้องมีความสุขทำให้เพื่อนมีความสุขพี่ชิเป็นคนบ้ายอหลังจากนั้นแม่งหยุดไม่ได้แม่งสั่งอย่างเดียวเลยสั่งอีกสั่งจากอเมริกาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นพี่ชิบอกว่า เวลาทำเรื่องที่มันทดลองทดลองอะไรใหม่ๆเนี่ยคนปากหมาอย่าเพิ่งเอามาใกล้ตัว คนปากหวานก่อนเพราะเราต้องการ
อ่า
positive feedback เราต้องการคนชม
เฮ้ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยนี่คือทริค
นี่คือทริค
อ่า
เออไอ้เหี้ยแต่เพื่อนอะเรามีทั้งปากดีกับปากหมากันใช่ไหม
จะได้คนปากมาก อ่า
ไอ้ปากหมาเนี่ยมันจะทำให้เราดีขึ้นดีขึ้นแต่อย่าเอามาตอนแรก
อ่า
เพราะมันทำให้มึงหมดกำลังใจแล้วมึงจะได้ไปต่อ
อ่า อ่าเออถือดีผมนึกออกแล้วถ้างั้นต้องใช้วิธีนี้เพราะไอ้คนที่มันแบบว่าไม่ค่อยคอมเมนต์มากมันจะมาชมเราเราจะมีเหมือนแบบใจฟูยังมีกำลังใจ
อืม ถูกเพราะมึงกลับไปบอมมึงแยกเพื่อนมึงเลยมึงมีห้าสิบคนละไอ้เหี้ยนี่คือปากหมาไอ้เหี้ยนี่คือปากหวาน
คนไหนขาแย้งเอามันไว้ทีหลัง
ถูกต้อง
โอเค
ถูกต้อง
พี่วิชิตทำมันมาเรื่อยๆจนอยู่ในจุดที่ระดับที่เรียกว่าเริ่มเป็นกระแสของคนกรุงเทพเนี่ยหลังจากนั้นนานไหมพี่
พี่ว่าเพิ่งเป็นกระแสจริงๆหลังจากต้มครั้งแรกมาเนี่ย เกือบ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 สิบปี
โอ้นานนะ
สิบปีก็คือเราบอกว่า เอ้ย ครับเบียร์มันเป็นสิทธิของทุกคนนะเรา
อืม
เราทำไมเราจะทำกินเองที่บ้านไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเออ
คนก็คงงง
พูดเรื่องอะไรวะ
ครับเบียร์คืออะไรพูดเรื่องอะไรวะอะไรเงี้ยมัน
เออเออ
น้องๆหัวก้าวหน้าหลายคน สักปีสองพันสิบสอง สองพันสิบสามก็คง จินตนาการว่า เอ้ยเห็นวิดีโอบน YouTube เห็นก็ทำเบียร์ฝรั่งทำเบียร์กินทำไมเราจะทำกินเองไม่ได้แต่ก็ทราบข่าวมาว่า
เองไม่ได้
มีพี่อยู่คนหนึ่ง เขาแอบต้มอยู่บนเกาะอะไรเงี้ย
เออ
ก็ทยอยกันขึ้นมาทยอยกันขึ้นมา
มาหา
ปากต่อปากคนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนั่งกันเต็มไปหมด
แล้วตอนต้มแรกๆเนี่ยมันต้องมีประเภทคนที่ไม่เก็ตนะอ่ะพูดจริงเหมือนเจ้าหน้าที่อ่ะเฮ้ยต้มได้ไงคุณโดนจับนะโดนจับไหม
เขามาจริงๆด้วย
<laughs> โดนจับ
พี่ชิดเรียกว่าแขกไม่รับเชิญแล้วกัน
<laughs>
ก็ อะไรครั้งแรกก็จะเสียวแล้วก็สั่นเสมอใช่ไหม
แรกๆหุ้ยอะไรวะกำลังต้มอยู่ดี
ว่า เราเป็นคนจะไม่ได้ passion กันใช่ไหม
ๆใช่ใช่
เฮ้ยทำไมอะพี่ทำไมมันทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อ่า
กะว่าจะสู้ตั้งแต่โดนจับครั้งแรกอะไรเงี้ย
อ่า
น้องชายบอกว่าพี่ คนไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรกับครับเบียร์เลยเราสู้ตอนนี้ก็ เราไม่มีแรงอยู่
อืม
ยอมยอมเข้าไป
อืมอืมก็โดนปรับโดนอะไรไป
ก็โดนจับ แต่จับหนึ่งแล้วก็จับสองจับสาม ก็จับมาเรื่อยๆแปดครั้ง
ยังไม่หยุด ไปจนถึง โดนจับไปแปดครั้ง
แปดครั้งแต่ว่าระหว่างทาง มันมีบางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
พอมีคนเข้ามาเยอะๆชิมเบียร์เราเสร็จปั๊บเนี่ย โอ้เบียร์มันอร่อยอ่ะอ๋อครับเบียร์มันเป็นอย่างนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยพี่สอนผมต้มเบียร์หน่อย
เอออ่ะฮะ
เออว่ะถ้าเราจะให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นเราต้อง สร้างเครือข่ายเราต้องสร้าง community แล้วบริษัทก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ทำเบียร์กินเองแทนที่มันจับกูคนเดียวเหี้ยสัตว์จับมึงบ้างเลย
อืม เออ <laughs> เผื่อวันหลัง
บริหารความเสี่ยงไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าพิชิตคิดว่าถ้าเราจะทำให้การทำเบียร์มันเกิดขึ้นได้จริงในประเทศนี้มันมีสองทางบอกหนึ่งก็คือ
ถูกต้อง
ไปเอาแรงเรากำลังสมองเรา ต่อสู้ทางกฎหมาย
<laughs> ฮะ
โอเค แต่เปลี่ยนกฎหมายมันใช้กำลังมันใช้อำนาจแต่เปลี่ยนคนเนี่ยมันไม่ต้องบอก
น่า
ก็คือสอนคน สร้างความรู้ให้คน empower คนมันไม่ต้องอาศัยอำนาจแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องทำกัน
อืม
แต่มันต้องใช้เวลา
อ่า
แต่พิชิตคิดว่าอย่างน้อยมันยังมีความหวังว่าพิชิตเปลี่ยนได้ สัปดาห์ละสิบคน
อ่า
ปีละห้าร้อยคนเปลี่ยนมาสอนมาสิบปีห้าพันคน
อ่า
แล้วมันไปสอนคนอื่นต่อแล้ววันนี้เรามีเครือข่ายคนต้มเบียร์กินเองที่บ้านหนึ่งแสนคน
อ่า อืม
จนกระทั่งว่าคำว่าคราฟต์เบียร์ กลายเป็นเรื่องที่เขาคุยกันในสภาแล้ว
เออจุดติด
คำว่าคราฟต์เบียร์
เขาไปเถียงกันในนั้นน่ะเออ
เป็นนโยบายเป็นนโยบายของพรรคการเมืองบางพรรคในการหาเสียงไปแล้วดังนั้นหมายความว่าแสดงว่า
ครับ ครับ
strategy ที่พิชิตวางไว้เนี่ยไม่ได้สนใจการเปลี่ยนกฎหมาย
อืม
เราเปลี่ยนคนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนเปลี่ยน system อยู่
อืม
ต้มพันคนสังคมมันยังไม่ยอมรับกฎหมายมันยังไม่เปลี่ยน ต้มแสนคนยังไม่มีอะไรเปลี่ยนต้มล้านคนต้มทั้งแผ่นดินก็เลยเป็นที่มาของพิชิตว่าต้มทั้งแผ่นดิน
อืม
เพราะถ้าต้มทั้งแผ่นดินจากผิดแม่งก็กลายเป็นถูกอยู่ดีแต่อย่าลืมว่าการพึ่งพาตัวเองการทำเบียร์มันเป็นเรื่องของการใช้ศักยภาพของตัวเอง
อ่า ทีเนี้ยมาขมวดเรื่อง passion หน่อยผมว่าที่พี่ทำได้มาจนถึงจุดนี้นะ สองพันสิบสอง จนถึงตอนนี้ สองพันสิบสี่ รอบหนึ่งพอดีถ้าเป็นเด็กก็ป หก แล้วอะเพิ่งเกิดจากเด็กเพิ่งเกิดก็จบป หก แล้วขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วปัจจุบันเป็นยังไงครับพี่
ปัจจุบันพี่ชิตคิดว่าจากที่เราไม่เคยมี choice ไม่เคยมีทางเลือกวันนี้เราเดินไปที่ร้าน Modern Trade ทุกสาขา
อ่า มันจะมี
เราก็จะเห็น shelf
เยอะ
คราฟต์เบียร์ไทยเป็นผลพวงมาจากสิ่งที่เราสร้าง movement ครั้งนี้มาตลอดแต่หลังจากนี้แน่นอนว่ามันก็เกิดการแข่งขัน เมื่อเราไปถึงจุดว่าใครๆก็ทำเบียร์ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าใครๆก็ทำธุรกิจเบียร์ได้
อ่าคนละแบบ
มันมีมันมีความหยินหยางตรงนั้นอยู่
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะใครๆก็ทำได้
เมื่อสักครู่ได้ยินถึงเขาเรียกว่าแผนการในปัจจุบันกับ passion ที่ผ่านมาแล้วอนาคตล่ะพี่
ถ้าอนาคต passion เรื่องเบียร์เขายังไม่จบวันนี้พี่กำลังจะโฟกัสเรื่องเรื่องแบรนด์ว่าแบรนด์เนี่ยพี่จะให้คำนิยามสั้นๆเลยว่า CHIT BEER เนี่ยยืนหยัดเพื่ออะไรมันตั้งแต่สิบสองปีที่ผ่านมาเรายืนหยัดเพื่อการ
เพื่อคนกลุ่มไหน
แบ่งปันสร้างความหลากหลายประเทศเราเป็นประเทศที่รายได้ก้อนโตมาจากการท่องเที่ยวพี่ชิตก็เชื่อว่าเบียร์ก็น่าจะมีบทบาทเชิญชวน
อืม
ชาวต่างชาติ
อ่าเป็นเป็นส่วนหนึ่ง
ให้มาให้มาท่องเที่ยว เพราะอย่าลืมว่าอาหารไทยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเบียร์คนไทยก็สามารถที่จะปรุงรสชาติที่แบบว่าสามารถทำให้ชาวโลกว้าวได้เพราะงั้นถ้าพี่คิดว่าถ้าวันนี้เรามีไทยฟู้ดแล้วถ้าเรามีไทยคราฟต์เบียร์ อีกหนึ่งองค์ประกอบเข้าไป พี่ชิตเชื่อว่ามันอาจจะเป็นช่องทางหรือ
อืม
gateway ที่จะ
อ่า
touch ในเรื่องของความรู้สึกดีๆ branding ของประเทศไทยได้
นี่ก็เป็นไอเดียมุมมองของพี่วิชิตแรงบันดาลใจในการทำและเป้าหมายอันต่อไปในอนาคตที่จะเดินต่อ ท้ายนี้ผมอยากให้พี่วิชิตช่วยฝากอะไรให้กับน้องๆเป็นแรงบันดาลใจในการที่เรียกว่าลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วกัน
พี่ชิตมีประโยคทองอยู่ประโยคนึงเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยสามารถพึ่งพาตัวเองด้านความเมาได้ประเทศนี้แม่งเปลี่ยนอาจารย์อย่างนี้แม่งก็เมากันทั้งประเทศไม่ใช่พี่ชิตอยากบอกว่า
<laughs>
มันมีสักกี่ครั้งที่ตัวเราคนไทยเรารู้สึกว่าอำนาจอยู่ในมือเราแต่ทันทีที่มึงทำให้ตัวเองเมาได้มึงตระหนักว่าพลังอยู่ในมือมึงจริงๆพี่ไม่ได้สนใจหรอกนะว่ามึงจะทำเบียร์ได้ทำเบียร์อร่อยรวยเพราะทำเบียร์เมื่อคนส่วนใหญ่มีคำถามที่สองคำถามที่สามต่างหากล่ะ
นั่นคือที่อีก another channel
Another Channel ถ้าคนไทยคิดว่าตัวเองมีอำนาจสามารถพึ่งพาตัวเองได้เอาความรับผิดชอบกลับคืนมานั่นแหละคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ผมมีบัตรตั๋วเครื่องบินจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตมามอบให้พี่วิชิต นะฮะ
มือสั่นเลยเฮีย
สองใบเอ้ยแต่ผมเพิ่งได้ข่าวดี พี่วิชิตจะกำลังจะมีน้องโอ้โหหรือเปล่างั้นเดี๋ยวให้ตั๋วเนี่ยบินได้ทั้งปีเลยพี่วิชิตอ่าทั้งพี่วิชิตแล้วก็คนที่เดินทางไปด้วยกันนะครับทั้งไปทั้งกลับ
อ๋อ ว้าว
จำนวนทั้งหมดสี่ใบขอมอบพี่วิชิตไปด้วยคร
ขอบคุณมากครับขอบัคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบัคุณมาก
บไทยเวียดเจ็ตคร บ